ครับ สวัสดีครับ พบกับช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ YLG นะครับสำหรับวันนี้เรามาจับตาทิศทางราคาทองคำแล้วก็ Set 50 Index Future รวมทั้ง Single Stock Future กันครับ นโยบายการเงินของเฟดเริ่มมีสัญญาณของความชัดเจนมากยิ่งขึ้น วันนี้เองคุณโจโรมพาวเวลจะมีการแถลงในส่วนของนโยบายการเงินต่อสภาคองเกรสนะครับ แต่ดูเหมือนว่าคุณโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐจะมีการเรียกเข้าไปคุยหรือเข้าไปสนทนาก่อนที่จะมีการแถลงนโยบายดังกล่าว เรามาจับตาดูกันครับว่าคุณไบเดนจะพูดอะไร และคุณโจไบเดนประธานาธิบดีแห่งสหรัฐจะกำหนดนโยบายการเงินของเฟดได้ไหม ราคาทองคำจะเป็นอย่างไร รวมทั้งทิศทางของตัว Set 50 Index Future จะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาจับตารับชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับ เรามาดูการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำณวันก่อนหน้ากันนะครับ จะได้เห็นทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของราคาทองคำแล้วก็จะได้ประเมินทิศทางของราคาทองคำได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น จากกราฟจะเห็นครับว่าราคาทองคำมีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงมาหลายวันทำการติดต่อกันนะครับ ราคาทองคำจากผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลง ย่อตัวลงมาจากระดับสูงสุดบริเวณ 1,863 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออน ลงมาชนโลบริเวณ 1,761 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับ ราคาเนี่ยมีสัญญาณของการอ่อนตัวแล้วก็ปรับฐานลงจากการคุมเข้มนโยบายการเงินของเฟดแล้วก็เจ้าหน้าที่เฟดที่มีการออกมาแสดงความเห็นว่าอยากจะให้ปรับขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่ตลาดมีการคาดการณ์แล้วก็ประเมินไว้ทิศทางดังกล่าวครับเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยยังคงลดการถือครองทองคำลง แล้วก็ดอลลาร์สหรัฐกลับไปแข็งค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้ครับเรามาดูการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำเราพบว่าราคาทองคำเนี่ยมีสัญญาณของการพยายามทรงตัว แล้วก็มีแรงซื้อขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาได้นะครับ จะเห็นว่าระดับต่ำสุดของราคาทองคำมีการยกโลขึ้นมาเมื่อวานนี้ โลของวันศุกร์อยู่บริเวณ 1,761 โลเมื่อวานอยู่บริเวณ 1,763 นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันแรกที่ไม่มีการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากสัปดาห์ก่อนหน้าแล้วก็วันก่อนหน้านะครับ ราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้น แต่ขึ้นได้ค่อนข้างจำกัด ยังไปติดโซนแนวต้านบริเวณ 1,768 67 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับ ซึ่งราคาทองคำเมื่อวานนี้มีสัญญาณของการปิดตลาดในแดนบวกได้ประมาณ 19.50 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออน ถือว่าปิดบวกเป็นวันแรกหลังจากอ่อนตัวและปรับฐานลง 6 วันทำการติดต่อกัน อย่างไรก็ตามนะครับ การแกว่งตัวของราคาทองคำจากระดับต่ำสุดมาที่ระดับสูงสุด มีแกลบหรือมีกรอบความกว้างประมาณ 22 เหรียญ ก็ถือว่ามีแรงซื้อสลับกลับเข้ามาในระดับที่ค่อนข้างดีและแรงขายเริ่มลดลงจากช่วงก่อนหน้านะครับ ปัจจัยที่กลับเข้ามาหนุนในส่วนของตัวราคาทองคำครับมาจากในส่วนของดอลลาร์สหรัฐที่มีสัญญาณของการอ่อนค่าแล้วก็มีการปรับฐานลงหลังจากดอลลาร์ทะยานขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบกว่า2เดือนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับดอลลาร์ก็เลยเริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาทำให้ทองคำเริ่ม rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้ประกอบกับความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดบางท่านนะครับอย่างเช่นคุณจอห์นวิลเลียมประธานเฟดสาขานิวยอร์กชี้ว่าจำเป็นต้องมีความคืบหน้ามากกว่านี้ก่อนที่เฟดจะเริ่มปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจบางส่วนชี้ให้เห็นว่าเศรษฐกิจที่กำลังดีขึ้นในอัตราที่เร็วแนวโน้มระยะกลางนั้นดีขึ้นมากแต่สถานการณ์ยังคงมีความเสี่ยงและก็ยังต้องอาศัยในส่วนของความคืบหน้าและก็ความมั่นใจนะครับธนาคารกลางสหรัฐจึงจะสามารถปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินได้ท่าทีของคุณจอห์นวิลเลียมครับก็เลยทำให้ดอลลาร์มีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมานะครับแต่ต้องบอกว่าทองคำก็ยัง rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นได้ไม่ไกลเห็นไหมครับราคาเนี่ยยังคงติดในส่วนของแนวต้านในโซนบริเวณ 1,887 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทดสอบตั้งแต่เมื่อวานนะครับช่วงเช้าวันนี้ก็ยังขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปยังไม่สามารถยืนเหนือระดับดังกล่าวได้อย่างแข็งแกร่งราคามาทรงๆอยู่ในระดับสูงอยู่บริเวณ 1,784 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับก็เลยเป็นสัญญาณแล้วก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่สะท้อนให้เห็นครับว่า แรงซื้อในตัวตลาดทองคำยังไม่ได้มากหรือยังไม่ได้มีปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นครับว่าราคาทองคำจะดีดตัวหรือฟื้นตัวขึ้นเนื่องจากนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐก็ยังคงไม่มีความชัดเจนนะครับประกอบกับเมื่อวานนี้มีประธานเฟดสาขาดาลัสเป็นประธานเฟดอีกท่านหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่เป็นเฟดนิวยอร์กคุณจอห์นวิลเลียมครั้งนี้เป็นคุณโรเบิร์ตแคปแลนประธานเฟดดัลลัสนะครับมีการออกมาคาดการณ์ว่า GDP ของสหรัฐจะเติบโต 6.5% คาดการณ์อัตราการว่างงานจะลดลงเหลือระดับ 4 ถึง 4.5% หนุนให้ธนาคารกลางสหรัฐมีการถอนในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบของ QE แนวโน้มดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ นักลงทุนยังคงเห็นครับว่าประธานเฟดในสาขาดารัสเนี่ยคุณโรเบิร์ตแคปแลนก็ยังต้องการให้มีการลดในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในรูปแบบของวงเงิน QE ลงนะครับคุณโรเบิร์ตแคปแลนมองว่าการดำเนินการในลักษณะดังกล่าวจะช่วยลดความเสี่ยงแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินในระดับที่ใหญ่แล้วก็เฉียบพลันในอนาคตก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่บอกว่าดีกว่าขึ้นดอกเบี้ยนะแต่ไปลดในส่วนของวงเงิน QE แทนแนวโน้มและท่าทีดังกล่าวเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการออกมาแสดงท่าทีถึงความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอัตราการว่างงานที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็บอกว่าแม้ว่าจะไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยแต่ก็ลดวงเงิน QE เถอะท่าทีดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำขยับ <coughs> แล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลนะครับ ทั้งนี้ครับถ้าเรามาดูในส่วนของประธานเฟดเซนหลุยที่มีการออกมาแสดงท่าทีในช่วงก่อนหน้าให้มีลักษณะหรือมีสัญญาณของการขึ้นดอกเบี้ยภายในปีหน้านะครับคุณเจมส์บูลาร์ดประธานเฟดเซนหลุยก็มีการออกมาให้ข่าวอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับเมื่อคืนแต่การพูดของคุณเจมส์บูลาร์ดเนี่ยมีท่าทีและมีสัญญาณที่เบาลงนะครับ คุณเจมส์บูลาร์ดประธานเฟดเซนหลุยมีการกล่าวว่าการดำเนินนโยบายการเงินหรือการกำหนดทิศทางอัตราดอกเบี้ยรวมทั้งการเริ่มชะลอการซื้อสินทรัพย์จากมาตรการ QE จะเกิดขึ้นเมื่อใด ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ของธนาคารกลางสหรัฐและก็เฟดเป็นผู้พิจารณานะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยยังคงต้องใช้เวลาในการตัดสินใจแล้วก็หาแนวทางกำหนดนโยบายที่เหมาะสมดังนั้นท่าทีของคุณเจมส์บูลาร์ดที่มีการออกมาให้ความเห็นเมื่อวานก็มีสัญญาณของการผ่อนคลายแล้วก็มีท่าทีที่เบาลงจากการออกมาสนับสนุนให้ธนาคารกลางสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยภายในปี 2565 หรือว่าขึ้นดอกเบี้ยปีหน้าเลยนะครับแนวโน้มและประเด็นดังกล่าวก็เลยทำให้นักลงทุนในตลาดทองคำรอดู ประธานเฟดนะครับคุณเจเน็ตประธานเฟดคุณโจโรมพาเวล จะมีการออกมา testify แล้วก็ส่งสัญญาณต่อนโยบายการเงินในฝั่งสหรัฐนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราเห็นแรงขายทำกำไรของกองทุน SPDR Gold Trust ลดการถือครองทองคำลง 3.5 ตันนะครับวันก่อนหน้าที่ราคาอ่อนตัวและปรับฐานลงมาใกล้ๆกับบริเวณ 1,767 1,761 1,763 เฟดเข้าซื้อนะครับแต่พอราคาเริ่ม rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นได้ประมาณ 20 เหรียญ โทษครับกองทุน SPDR Gold Trust ขายทองคำออกมาประมาณ 3.50 ตันจากที่ซื้อไป 11 ตันนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่ากองทุนขนาดใหญ่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะมีสัญญาณและมีทิศทางอย่างไรดังนั้นถ้าเราดูนะครับการทิ้งตัวและการอ่อนตัวลงมาการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นของทองคำต้องบอกว่ายังคงเป็นไปอย่างจำกัดนะครับเพราะว่าถ้าดูจากสัดส่วนแล้วเนี่ยการดีดตัวหรือการฟื้นตัวขึ้นยังไม่ได้มากนักแต่ก็ยังดีที่แรงขายเริ่มเบาลงทำให้ราคายังสามารถทรงตัวแล้วก็รักษาระดับเอาไว้ได้ดังนั้นนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐที่จะมีการแถลงแล้วก็มีการเปิดเผยออกมาในกลางดึกของคืนนี้นะครับจะเป็นปัจจัยชี้นำในส่วนของตัวราคาทองคำได้อย่างชัดเจนเลยครับทางนี้เนี่ยประธานเฟดคุณโจโรมพาเวลจะมีการแถลงต่อสภาคองเกรสโดยเป็นการแถลงต่อคณะกรรมการว่าด้วยวิกฤตโควิด -19 ประจำสภาผู้แทนราษฎรในเวลา 01:00 น.ของคืนนี้ตามเวลาประเทศไทยนะครับดังนั้นถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาวเวลจะบ่งชี้ครับว่าธนาคารกลางสหรัฐจะดำเนินนโยบายการเงินถัดต่อจากนี้ในช่วงครึ่งปีหลังต่อจากนี้อย่างไรสภาคองเกรสจะได้รับทราบถึงเงื่อนไขแล้วก็การดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ตลาดเงินตลาดทุนรับข่าวไปแล้วว่าผลการประชุมของเฟดจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่ตลาดคาดการณ์ก็คือปีจะขึ้นดอกเบี้ยในปี 2566 ซึ่งเร็วกว่าที่คาดการณ์ว่าจะขึ้นในปี 2557 67 หรือว่าเร็วกว่าเดิม 1 ปีนะครับนอกจากนี้คณะกรรมการเฟดได้เริ่มหารือกันเกี่ยวกับโครงการ ลดการซื้อพันธบัตร หรือการผ่อนคลายเชิงปริมาณในรูปแบบของ QE นะครับซึ่ง การออกมา testify หรือการแถลงนโยบายการเงินของคุณโจโรม พาวเวลเป็นสิ่งที่นักลงทุนจับตาครับว่าจะมีความชัดเจนและก็จะกำหนดทิศทางการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดอย่างไรนะครับล่าสุดเองในส่วนของเว็บไซต์ของธนาคารกลางสหรัฐเผยแพร่ในส่วนของร่างแถลงการของคุณโจโรม พาวเวลในเวลา 01:00 น.ของคืนนี้ออกมาแล้วนะครับ ร่างแถลงการเนี่ยบ่งชี้ครับว่าเฟดหรือคุณโจโรม พาวเวลจะแถลงนะครับคืนนี้ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐยังคงฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องหลังจากถูกผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ทิศทางภาคตลาดแรงงานน่าจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งขณะที่คุณโจโรม พาวเวลมองว่าอัตราเงินเฟ้อพุ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับแนวโน้มการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นของเงินเฟ้อ น่าจะเข้าไปแตะระดับเป้าหมายหรือระดับสมดุลที่เฟดตั้งเป้าเอาไว้ที่ระดับ 2% ซึ่งท่าทีดังกล่าวครับสะท้อนให้เห็นว่าแถลงการในคืนนี้ถ้าเป็นไปตามร่างที่มีการเปิดเผยออกมานะครับต้องบอกเลยว่าเศรษฐกิจของสหรัฐดีนะครับเงินเฟ้อมีการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปตามเป้าหมายที่เฟดมีการกำหนดเอาไว้ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้ออาจจะดีดตัวขึ้นสู่ระดับเป้าหมายในระยะยาวที่เฟดกำหนดเอาไว้ที่ระดับ 2% ดังนั้นถ้าแถลงการในลักษณะดังกล่าวถูกเกริ่นนำหรือถูกชี้นำมาในลักษณะดังกล่าวจะทำให้เฟดเองมีข้ออ้างนะครับในการส่งสัญญาณปรับลดในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็อาจจะทำให้ ทิศทาง ของดอลลาร์สหรัฐมีความชัดเจนในส่วนของการกลับไปแข็งค่าทองคำอาจจะปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงนะครับซึ่งอย่างไรก็ดีเนี่ยในส่วนของถ้อยแถลงการ มีการระบุทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่าคุณโจโรม พาวเวลได้แสดงถึงความกังวลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นแบบไม่เสมอภาคกันขณะที่คนงานที่มีรายได้ต่ำยังคงเผชิญกับภาวะตกงานโดยเฉพาะคนผิวสีนะครับทางนี้เนี่ยตัวเลขการจ้างงานอาจจะดีดตัวขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนื่องจากรัฐบาลสหรัฐยังคงเดินหน้าฉีดวัคซีนให้กับประชาชนและก็ยังคงเดินหน้าเปิดเศรษฐกิจต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีเหมือนคอมเมนต์แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นว่าการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้เสมอภาคแต่ในระยะถัดไปเนี่ยก็น่าจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับเพราะว่า ยังมีการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนแล้วก็เศรษฐกิจยังมีการเปิดได้นะครับท่าทีดังกล่าวครับทำให้หลายคนกังวลครับว่าถ้าพูดมาในลักษณะดังกล่าวเนี่ยเฟดจะชี้ชัดหรือเจาะจงไปเลยไหมว่าจะถอน QE ออกเมื่อไหร่ขึ้นดอกเบี้ยออกเมื่อไหร่ต้องจับตากันในคืนนี้เวลาประมาณ 01:00 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับซึ่งคุณเจอโรมพาวเวลจะมีการแถลงต่อในส่วนของสภาคองเกรสซึ่งตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยก็เลยมีสัญญาณแล้วก็มีรูปแบบของการเคลื่อนไหวแล้วก็ทรงๆตัวเพื่อรอในส่วนของการ testify หรือการแถลงนโยบายของคุณโจโรมพาวเวลนะครับท่าทีดังกล่าวของคุณโจโรมพาวเวลแล้วก็รายงานการประชุมที่มีการถูกเปิดเผยออกมาจากเว็บไซต์ของธนาคารกลางสหรัฐนะครับไม่รู้ว่าใช่เป็นสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐมีการ ต้องการที่จะคุยกับ ประธานเฟดคุณโจโรมพาวเวลรัฐมนตรีคลังคุณเจเน็ตเยเลนทั้งนี้เนี่ย การ testify ต่อสภาคองเกรสจะเกิดขึ้น ตีหนึ่ง ของคืนนี้ใช่ไหมครับแต่ในส่วนของคุณโจไบเดนเนี่ยมีการเปิดทำเนียบขาวแล้วก็เปิดในส่วนของห้องประชุม หรือห้องทำงานรูปไข่ซึ่งเป็นห้องทำงานของตัวประธานาธิบดีนะครับเพื่อเรียกคุณโจโรมพาวเวลในฐานะประธานธนาคารกลางสหรัฐเรียกคุณเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลัง เข้าไปคุยการคุยเนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการ testify ประมาณ15นาทีนะครับหรือเกิดขึ้นเวลาประมาณ เที่ยงคืน45นาทีของคืนนี้ซึ่งคุณโจไบเดนเนี่ยจะมีการหารือต่อสถานการณ์ระบบการเงิน ทิศทางของสถาบันการเงินรวมทั้งความเสี่ยงทางการเงินและสถานการณ์ปัญหาโลกร้อนการดำเนินนโยบายของภาครัฐในการช่วยเหลือภาคธุรกิจภาคประชาชนและภาคสินเชื่อนะครับท่าทีและประเด็นดังกล่าวถูกจับตาครับว่าการที่คุณโจไบเดนเองจะมีการส่งสัญญาณหรือแสดงท่าทีในลักษณะที่การเรียกทั้ง ผู้ว่าการ ธนาคารกลางสหรัฐและก็รัฐมนตรีคลังเนี่ยผู้คุมนโยบายการเงินและก็คุมนโยบายการคลังเข้าไปหารือที่ห้องทำงานรูปไข่ พูดง่ายๆว่าเขาจะเข้าไปแทรกแซงหรือเข้าไปกำหนดในส่วนของนโยบายการเงินและก็นโยบายการคลังหรือเปล่านะครับซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายคนมีความหวังครับว่าการที่คุณไบเดนมีการเรียกทั้งประธานเฟดทั้งรัฐมนตรีคลังคุณเจเน็ตเยเลนเข้าไปก็น่าจะทำให้แนวโน้มการคุมเข้มนโยบายการเงินน่าจะถูกเลื่อนออกไปนะครับหรือพูดง่ายๆว่าการลดวงเงิน QE หรือการขึ้นดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นความหวังแล้วก็ประเด็นดังกล่าวครับ ถูกสะท้อนออกมาในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐที่กลับมาอ่อนค่าลง ตลาดหุ้นวอลล์สตรีทของสหรัฐนะครับ เริ่มมีสัญญาณของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้น แนวโน้มดังกล่าวทำให้ทองคำมีความหวังครับ ว่าอาจจะเกิดการ rebound แล้วก็เกิดการฟื้นตัวขึ้นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ โทษครับ ผลการหารือกันระหว่างคุณโจไบเดน คุณเจเน็ตเยเลน และก็คุณโจโรมพาวเวล ยังมีความไม่ชัดเจนนะครับ ดังนั้นอาจจำเป็นที่จะต้องจับตาดูในส่วนของท่าที แล้วก็การดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐครับ ว่าจะมีสัญญาณแล้วก็มีท่าทีอย่างไร เพื่อใช้เป็นปัจจัยในส่วนของการชี้นำแล้วก็การกำหนดในส่วนของทิศทางราคาทองคำในระยะถัดๆไปนะครับ ทางนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่เราคาดการได้นะครับ ก็คือนักลงทุนเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง เพราะว่าการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐไม่ได้ส่งผลต่อราคาทองคำภายในค่ำคืนนี้อย่างเดียวนะครับ จะส่งผลต่อแนวโน้มและทิศทางราคาทองคำในระยะถัดไปด้วย จึงจำเป็นที่จะต้องมีการเตรียมรับความผันผวนหรือความแกว่งตัวของราคาทองคำในเบื้องต้นนะครับ เรายังแนะนำเป็นลักษณะของกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นในตัวตลาดทองคำนะครับ จากกราฟแล้วก็จากโมเมนตัมเนี่ยเราจะเห็นค่อนข้างชัดครับว่าราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในทิศทางขาลง เป็นลักษณะของการหลุดกรอบแล้วก็channel ของเทรนขาขึ้นลงมานะครับ ราคาแม้ว่าจะมีการทรงตัวไม่มีการทำ new low ใหม่ต่ำกว่าบริเวณ 1,761 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ แต่การขยับและการปรับตัวขึ้นของราคาก็ยังเป็นไปอย่างจำกัด ผมใช้ไฟโบนันซีวัดนะครับ จากยอด 1,863 ลงมาที่ low บริเวณ 1,761 แนวต้าน 1,787 หรือประมาณ 23.6% ราคายังไม่ผ่านเลยนะครับ แล้วก็ 38.2% ที่หลายคนมองว่าเวลาทองดิ่งตัวลงมาแรงๆ หรือว่าอ่อนตัวลงมาเนี่ย เขาจะมีจังหวะการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้น ก็น่าจะขึ้นไปชนประมาณ 38.2%ตามค่าของไฟโบนันซีนะครับ ก็ยังไม่ถึงเหมือนกัน ดังนั้นก่อนทราบผลการประชุมของการ testify หรือการแถลงต่อสภาคองเกรสในคืนนี้ เราแนะนำเป็นลักษณะของการแบ่งทองคำออกขาย หรือเป็นลักษณะของการเสี่ยงขายเล่นสั้นนะครับ ก็ใช้ในส่วนของแนวต้านบริเวณ 1,787 1,803 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ 1803 เป็นกรอบแล้วก็channel ถ้ายังไม่ผ่านราคาก็ยังคงแกว่ง หรือมีโอกาสอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใช้ระดับดังกล่าวเป็นจุดขายครับ เป็นแนวรับแนวต้านเดิมเหมือนเมื่อวานเลยครับ คิดเป็นเงินบาทไทย วันนี้ทองคำแท่ง 96.5 น่าจะได้รับอานิสงส์จากทิศทางของค่าเงินบาทที่อ่อนค่ามากขึ้นนะครับ ก็คิดเป็นเงินบาทประมาณ 26,750 27,000 บาทต่อบาททองคำนะครับก็เป็นจุดในส่วนของการขายถ้าราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงครับให้ทยอยเข้าซื้อคืนโดยใช้แนวรับบริเวณ 1,607 โทษครับ 1,767 1,761 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดในส่วนของการเข้าซื้อคืนนะครับคิดเป็นราคาเงินบาทก็ 26,350 บาทต่อบาททองคำแต่ถ้าข่าวออกมาเป็นลบ ไม่สามารถยืนหรือทำโรใหม่ต่ำกว่า 1761 ได้ใครที่ถือสถานะขายสามารถถือต่อนะครับเพื่อไปรอซื้อที่กรอบแนวรับด้านล่างบริเวณ 1,749 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องเล่นสั้นเผื่อเหลือเผื่อขาดหรือว่าถ้านักลงทุน เป็นลักษณะของการ พยายามปรับพอร์ตหรือปรับสถานะการลงทุนลงแล้วค่อยไป action หลังจากเห็นในส่วนของความชัดเจนเกี่ยวกับการประชุมของสภาคองเกรสแล้วก็การแถลงนโยบายของประธานเฟดคุณเจอโรมพาวเวลอีกครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับจะได้มีความเสี่ยงไม่มากสำหรับตัว GOM21 วันนี้เนี่ยในส่วนของตัวราคาGOM21 เนี่ยมีพรีเมียมหรือว่ามีส่วนต่างจาก Gold Spot ขยับขึ้นมา1เหรียญนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนมองว่าแนวโน้มและโมเมนตัมของตัว GO เนี่ยอาจจะมี โอกาสขยับแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปได้นะครับจึงสูงกว่าตัว Gold Spot ทั้งที่ใกล้ในส่วนของตัว Series M เนี่ยกำลังจะหมดอายุลงนะครับก็ให้แนวต้านครับบริเวณ 1,788 ต้านสำคัญ 1,804 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ 1804 เป็นจุด stop loss ของตัว GOM21 ด้วยนะครับเมื่อแนวโน้มราคาไม่ผ่านระดับดังกล่าวให้เข้าซื้อคืนถ้ายังไม่ทราบในส่วนของผลการประชุมของสภาคองเกรสกับประธานเฟด ให้แนวรับบริเวณ 1,762 แล้วก็ 1,750 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนสำหรับการลงทุนในตัวทองคำแท่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวการลงทุนในฝั่งของตัวตลาดหุ้นบ้านเราบ้างสัญญา S50 M21 นะครับแนวโน้มและโมเมนตัมต้องบอกว่าตัว Set50 Index Future ของไทยเองเนี่ยยัง มีภาพรวมในลักษณะของการอ่อนตัวหรือมีการปรับฐานลง หลังจากความวิตกกังวลต่อการคุมเข้มนโยบายการเงินของเฟดนะครับอย่างไรก็ดีคิดว่าในช่วงวันนี้เองดัชนีตัวซีรีส์ M น่าจะมีโอกาสหรือมีสัญญาณของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นได้ตามตลาดหุ้นสหรัฐหรือดาวโจนส์เมื่อคืนบวกได้กว่า500จุดนะครับ รวมทั้งในส่วนของราคาน้ำมันดิบที่มีการ rebound แล้วก็มีการฟื้นตัวขึ้นสวนทางกับดอลลาร์สหรัฐที่มีการอ่อนค่าแล้วก็มีการปรับฐานลงแต่อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวซีรีส์ M21 เนี่ยเรายังมองว่า ทิศทางและโมเมนตัมในเชิงบวกเสียไป หลังจากมีการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ ประกอบกับเมื่อวานนี้นักลงทุนต่างชาติยังขายสุทธินะครับ แล้วก็นักลงทุนกลุ่มสถาบันกลับมา short สุทธิในฝั่งตลาด TFEX ด้วยนะครับ ก็เลยยังคงทำให้ภาพรวมของดัชนีเนี่ยอาจจะดีดตัวและขยับขึ้นไปได้ไม่ไกล ทางนี้ครับไปดูในส่วนของสถานการณ์การระบาดของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ทะยานกลับขึ้นมาเหนือระดับ 4,000 รายอีกครั้งหนึ่ง สถานการณ์การระบาดภายในประเทศ ถือว่ากลับมาน่าวิตกกังวลนะครับ ขณะที่ยอดผู้ป่วยกลับบ้านได้กลับมาลดลงครับ เหลือ 2,047 รายเท่านั้นเอง แนวโน้มสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ที่มีสถานการณ์รุนแรงมากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ลดความเชื่อมั่น ต่อแนวโน้มโครงการการเปิดประเทศภายใน 120 วันของรัฐบาลนะครับ ซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ดัชนีตัวซีรีส์ M21 อาจจะขยับและปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลครับ อย่างไรก็ตามวันนี้เองในส่วนของครม.จะมีการประชุมกันนะครับ อาจจะต้องจับตาดูในส่วนของการหารือ ในส่วนของมาตรการเกี่ยวกับการเปิดเมือง หรือเปิดประเทศภายใน 120 วันนะครับ ว่าจะมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหน รวมทั้งในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็จะมีการเสนอโครงการที่ดึงเม็ดเงินท่องเที่ยวและเม็ดเงินลงทุนจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามานะครับ แนวโน้มและประเด็นดังกล่าวน่าจะยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาพยุงในส่วนของดัชนีเอาไว้ แต่ในส่วนของปัจจัยภายในประเทศเนี่ยเนื่องจากมีการหารือกันเกี่ยวกับโครงการช่วยเหลือลูกหนี้นะครับ ในส่วนของรัฐมนตรีคลังก็จะมีการหารือกับในส่วนของธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตร ธนาคารเพื่อ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ แล้วก็ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดย่อมหรือ SME Bank นะครับ เพื่อหารือในส่วนของแนวทางในการสนองนโยบายของรัฐบาล ในการที่อาจจะมีการปรับลดในส่วนของทิศทางอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวลง ซึ่งก็อาจจะต้องจับตาความคืบหน้าในการหารือ แล้วก็จะเชื่อมโยงกับประเด็นในส่วนของการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ในวันพุธนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นปัจจัยภายในประเทศที่อาจจะต้องจับตาดูนะครับ แล้วก็กลับมาส่งผลกำหนดทิศทางการลงทุนในตัวตลาดหุ้นบ้านเรา รวมทั้ง SET50 Index Future Series M อย่างไรก็ตามครับ แนะนำสำหรับวันนี้นะครับ ให้เปิดสถานะขาย ถ้าดัชนี rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นนะครับ จะเห็นว่าในโซน 975 เคยเป็นยอด หรือเคยเป็นระดับสูงสุด ในช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ขึ้นมีการเด้งขึ้นไปแล้วไม่ผ่าน ดังนั้นถ้าดัชนี rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นต่อวันนี้นะครับ 975 อาจจะต้องจับตาดูครับว่าจะผ่านหรือพ้นในส่วนของระดับดังกล่าวไหมยังแนะนำเป็นลักษณะของการเปิดสถานะขายที่ระดับดังกล่าวนะครับให้ stop loss แล้วก็ตัดขาดทุนที่แนวต้านบริเวณ 983 จุด ซึ่งเคยเป็นระดับสูงสุดของเดือนมกราคม ถ้ายังไม่ผ่านเนี่ยเรามองว่าตัวซีรีส์ M อาจจะมีโอกาสอ่อนตัวและย่อตัวลงมานะครับอย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้เราเห็นการอ่อนตัวและปรับฐานลงมาชนโซนแนวรับระดับ 952 นะครับเกิดจังหวะการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นถ้าดัชนีสามารถทรงตัวหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ให้สถานะขายทยอยลดสถานะขายลงหรือปิดสถานะขายทำกำไรนะครับแต่ถ้ายืนไม่ได้ก็มองแนวรับถัดไปที่ระดับ 944 จุดนะครับก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนสำหรับตัว Set 50 Index Future ครับ มาดูในส่วนของ Single Stock Future กันหน่อยดีกว่าครับ สำหรับวันนี้ YLG แนะนำ Single Stock Future ตัว CPO U21 นะครับแนะนำเปิดลองหากดัชนีอ่อนตัวและย่อตัวลงมาไม่หลุดแนวรับในโซน 59 ถึง 57 บาทนะครับทางนี้เนี่ยต้องบอกว่า CPO ได้รับประโยชน์จากโครงการเดินหน้าเปิดประเทศภายใน 120 วันนะครับก็น่าจะทำให้ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven กลับมามียอดขายคึกคักอีกครั้งหนึ่งหากประชาชนกลับมาใช้ชีวิตดำเนินชีวิตตามปกติกลับมาทำงานกลับมาทำมาหากินนะครับขณะที่ร้าน 7-Eleven เนี่ยสามารถกลับมาเปิดได้ตลอด 24 ชั่วโมงหลังจากกทม.เริ่มผ่อนคลายการเปิด 8 กิจกรรมและ 8 กิจการตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคมนะครับก็น่าจะทำให้ยอดขายของร้านสะดวกซื้อที่มีเวลาเปิดกิจการได้ตลอด 24 ชั่วโมงตามเดิมแล้วเนี่ยก็น่าจะมียอดขายดีขึ้นนะครับรวมทั้งในส่วนของตัว CPO เนี่ยยังมีลักษณะของการปรับเปลี่ยนการดำเนินธุรกิจไปตาม พฤติกรรมของลูกค้าที่มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับก็มีการเปิดเผยออกมาว่าใช้กลยุทธ์ O2O ในการจำหน่ายสินค้าทั้งออนไลน์ออฟไลน์เพื่อตอบสนองผู้บริโภคนะครับแล้วก็มีโครงการเตรียมเปิดสาขาในกัมพูชาแล้วก็ในประเทศลาวนะครับหากสถานการณ์โควิด -19 ดีซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย CPO ยังได้ประโยชน์จากการใช้ร้าน 7-Eleven เป็นจุดลงทะเบียนในการฉีดวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 รวมทั้ง CPO โทษครับ 7-Eleven ยังได้ต่อสัญญาในปั๊มน้ำมันปตท.ต่อไปอีก10ปีด้วยนะครับปัจจัยบวกในลักษณะดังกล่าวเรามองว่าน่าจะเป็นปัจจัยพยุงเอาไว้ให้ตัว 7-Eleven หรือว่าตัว CPO เนี่ยอ่อนตัวและย่อตัวลงไม่เยอะครับก็ยังแนะนำเป็นลักษณะของการเปิดลองตามบริเวณโซนแนวรับต่างๆทั้งนี้หากขยับและปรับตัวขึ้นนะครับนักลงทุนอาจจะแบ่งขายบางส่วนก็ได้ที่แนวต้านที่เป็นการตีกรอบและ channel เอาไว้นะครับก็จะมีแนวต้านในโซนระดับ62บาท25สตางค์เป็นต้านแรกครับแต่ว่าถ้าต้านดังกล่าวสามารถผ่านหรือสามารถยืนได้นะครับก็สามารถชะลอการปิดสถานะไปที่ต้านถัดไปที่ระดับ64บาท50สตางค์ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นข้อมูลข่าวสารแล้วก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนสำหรับการลงทุนในตัว ทองคำ Set 50 Index Future แล้วก็ Single Stock Future ในวันนี้นะครับ ในส่วนของโปรโมชั่น YLG ยังมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าเช่นเดิมครับ ถ้าเป็นในส่วนของทองคำแท่งตอนนี้วางเงินประกันขั้นต่ำเพียงแค่ 50,000 บาทนะครับ สามารถซื้อขายทองคำแท่ง 99.99 ได้สูงสุด 1 กิโล ทองคำแท่ง 96.5 ได้สูงสุดถึง 60 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็โทร 02 687 9888 ได้นะครับ ในส่วนของฝั่งตลาด TFEX YLG Future เป็นโบรกเกอร์ในตลาด TFEX นะครับ ตอนนี้ลดค่าธรรมเนียมหรือคอมมิชชั่นลงสูงสุดถึง 80% ในส่วนของตัว Set 50 Index Future ค่าธรรมเนียมเหลือเพียงแค่ 15 บาทต่อสัญญาเท่านั้นเองครับ Single Stock Future ค่าธรรมเนียมในการซื้อขายเหลือเพียงแค่ 0.07% นะครับ แล้วก็ตัว GO หรือ Go Online ค่าธรรมเนียมเหลือแค่ 40 บาทต่อสัญญาเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าในช่วงนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในส่วนของการลงทุนในค่ำคืนนี้เนี่ยอาจจะมีความผันผวนแล้วก็มีความเสี่ยงต่อแนวโน้มแล้วก็ทิศทางของ ผลการ testify หรือการผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ก็อาจจะทำให้เห็นการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในระยะถัดๆไปที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แนวโน้มดังกล่าวอาจจะกลับมาสร้างความผันผวนต่อตลาดเงินตลาดทุน ส่งผลทั้งทองคำส่งผลทั้งตลาดหุ้นในประเทศนะครับ ดังนั้นสิ่งที่นักลงทุนสามารถรับมือได้ ก็คือการวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบ ตั้งจุดทำกำไรจุดตัดขาดทุนให้ชัดเจนนะครับ จะได้ควบคุมความเสี่ยงตามพอร์ต และก็ตามสถานะการลงทุนที่นักลงทุนแต่ละท่านสามารถรับความเสี่ยงได้นะครับ ครับ วันนี้ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็หากเห็นว่าไลฟ์สดของ YLG เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนนักลงทุนก็ช่วยแชร์ข้อมูลข่าวสารดีๆให้กับเพื่อนนักลงทุนท่านอื่นกันนะครับยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ